สวัสดีค่ะ พบกับป้าพอลล่าเช่นเคยนะคะ อันนี้ป้าพอลล่าก็มาเพาะนี่นะคะ โคโลคาเซียนะคะบอนนะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นบอนไหมนี่ตอนนี้กำลัง งอกออกมาปะล่องปะเล่งแล้วนะคะ นี่เอามาดูก่อน นะคะ มาเป็นไข่นะคะ ไข่บอนเนาะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเรื่อยๆนะ ว่าจะขึ้นมายังไง หน้าตาเป็นยังไงเนาะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยกระเบนก็ เกี่ยวมือนะ เดี๋ยว จะไม่นี่เห็นไหม อันนี้ต้นกระเบนนะคะ เดี๋ยวท่านจะเกี่ยวมือสิคะ นะคะกำลังลุ้นบอนอยู่สมาชิกใหม่ นะ น้องกระเบนอยู่เฉยๆก่อนป้าพอลล่าจะลุ้นไข่นะคะ นี่ งอกมาแล้วนะคะ นี่ งอกมาแล้วมีอยู่6ใบนะไข่ เดี๋ยวเราจะมาลุ้นว่าแต่ละใบเนี่ย จะออกมาหน้าตาเหมือนกันไหมคะ เนาะเราสั่งมาจากเพจ หนึ่งเนาะยังไม่ระบุชื่อแล้วกัน เดี๋ยวมาลุ้นก่อนเนาะ ว่าทั้ง6ใบเนี่ยจะออกมาหน้าตาเหมือนกันไหม เพราะว่าสั่งมา ในนามตัวเดียวกันนะคะแต่ตอนนี้ยังไม่บอกนะ ว่าน้องชื่ออะไรเนาะ เดี๋ยวเรามาลุ้นไปพร้อมๆกันนะ นี่ตอนนี้งอกออกมาแล้วนะนี่งอกทั้ง6ใบเลยนะ แต่เจ้าของเขาก็ ให้มันงอกออกมาก่อนแล้วค่อยส่งนะคะเพราะเราซื้อเป็นไข่แต่เขากลัวไข่จะไม่งอกเนาะ ก็ดีเหมือนกัน เนี่ยนะ ป้าพลาก็เอามาไม่ต้องอบละ เนี่ยเอามาเพาะใส่กระถาง2นิ้วนะคะ เดี๋ยวมารอลุ้นกันว่า จะออกมารูปร่างและหน้าตาเป็นยังไง เนาะ นี่ สวยๆนะคะ งอกทุกต้นแล้วนะคะนี่ออกมา ป้าพอลล่าจะทำตุยไหม <laughs> เรามาลุ้นไปพร้อมกันเนาะ ว่าจะตุยหรือว่าจะสวยงามนะ นี่ โอ้ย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 นี่ หางกระเบนก็เกี่ยวมือจังเลยเนาะ เนี่ยเอาซะหน่อย อยากโชว์ตัวเหรอ นะคะ ต้นไหนต้นใหม่ท่านก็สูงเนาะ 4-5 นิ้วละนี่กระเบน ไม่ไปไหนสักทีตายตายยุบยุบอยู่นี่นะคะนี่ ให้โชว์ตัวแล้วนะเจริญเติบโตด้วยนะคะน้องกระเบนต้นแม่ตายไปแล้วนะคะอันนี้เหลือไข่นะเอามาเพาะได้เนี่ยเท่านี้นะคะ คนละตระกูลเนาะ นี่ต้นกระเบนนะคะ นี่ เดี๋ยวมาดูแต่ละตัวนี่ค่ะ งอกออกมาแล้วนะ งอกออกมาแล้วนะ แต่ละตัวงอกดีนะแต่ตอนเนี้ยมาอยู่กับป้าพอลล่าเนี่ย มันจะตุยหรือมันจะสวยงามนะ เรามาติดตามตอนต่อไปนะคะ ฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ ยังไงติดตามป้าพอลล่าไว้นะคะมาลุ้นไปด้วยกันเนาะ นี่ เราจะมาลุ้นด้วยกันนะคะสำหรับวันนี้ป้าพอลล่าก็ มาล่ำลากันเพียงเท่านี้ก่อนนะแล้วเดี๋ยวเราค่อยมา ลุ้นกันนะคะป้าพอลล่าจะนำมาอัปเดตเรื่อยๆนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่นะคะ ท่านไหนอยากจะลุ้นกับป้าพอลล่าฝากติดตามไว้ด้วยนะคะ Paula Garden นะคะ by ป้าพอลล่านะคะสวนน้อยๆของเรานะคะ Paula Garden นะคะ สวัสดีค่ะ